Welcome to Ad Addict Podcast.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Ad Addict Podcast ตอนที่ สามสิบหก กับผม เพิร์ท พงษ์ปิติ ผาสุขยืดครับ วันนี้นะครับเรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับก็มาจากงานงานหนึ่งฮะซึ่งงานนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นงานที่รวมตัวเหล่า content creator ในเมืองไทยอย่างมหาศาลมากๆนะครับเพราะว่างานนี้เนี่ยก็คืองาน iCreator Conference สองพันสิบเก้า นะครับเป็นงานสัมมนาสำหรับคนทำคอนเทนต์ยุคใหม่นะครับที่ถือว่าใหญ่ที่สุดแล้วก็เป็นครั้งแรกในไทยเลยทีเดียวนะครับโดยงานนี้เนี่ยก็คือจัดโดยสื่อหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นสื่อที่มีจุดยืนเรื่องคอนเทนต์ที่ทำเพื่อ content creator อย่างชัดเจนมากๆก็คือ Rainmaker นั่นเองนะครับภายในงานฮะก็มี session จากวิทยากรต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยครับซึ่งแต่ละคนนี่ก็ถือว่าเป็นตัวท็อปของวงการจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นวงการสื่อวงการบล็อกเกอร์วงการ vlog ต่างๆนะฮะซึ่งถือว่าในงานเนี่ยมันเลยมี session มีหัวข้อที่น่าสนใจเยอะมากฮะแต่ว่าวันนั้นเนี่ยผมได้มีการทำคอนเทนต์ real time ขึ้นในเพจแล้วก็ในเว็บไซต์ของ Ad Addict ไปคอนเทนต์หนึ่งเหมือนกันนะครับซึ่งบอกเลยว่าคอนเทนต์นี้ได้รับกระแสตอบรับเนี่ยแบบล้นหลามสุดๆนะฮะวันนี้เนี่ยผมเลยรู้สึกว่าถ้าสมมติว่าวันนี้ลองมาเล่าให้ฟังในแบบพอดแคสต์กันบ้างนะครับเพื่อนๆอาจจะพอเห็นภาพแล้วก็เข้าใจกันมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับดังนั้นนะครับวันนี้สิ่งที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับคือสรุป หก ประเด็นน่าสนใจที่เกี่ยวข้องกับอนาคตของ online media นะครับที่คนทำสื่อออนไลน์เนี่ยควรจะรู้เอาไว้นะครับจากมุมมองของสื่อใหญ่อย่าง The Standard The Matter แล้วก็ Mango Zero ครับจะเป็นยังไงลองไปฟังกันดูครับ สำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตของวงการสื่อออนไลน์อย่างแรกนะครับก็คือปัจจุบันนี้นะครับจุดแข็งและความแตกต่างของสื่อออนไลน์เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะฮะเพราะว่าปัจจุบันครับเราถือว่าอยู่ในยุคที่มีสื่อออนไลน์แบบเยอะแยะมากมายนะครับเพราะว่าไม่ใช่แค่สื่อใหญ่ๆนะครับที่เขาเนี่ยผันตัวมาจาก traditional นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งส่วนแล้วนะครับแต่ว่าก็มีสื่อออนไลน์นะครับที่เกิดขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ออนไลน์เพิ่มเติมอีกนะครับแถมยังมีคนทั่วไปด้วยนะครับที่ปัจจุบันนี้เนี่ยเรามีโซเชียลมีเดียเรามี device อย่างสมาร์ทโฟนต่างๆอยู่แล้วนะครับทุกคนสามารถเป็นสื่อได้อยู่แล้วนะครับมันเลยทำให้ปัจจุบันนี้นะครับสื่อมันเลยเยอะแยะมากมายไปหมดนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเราทำสื่อออนไลน์อยู่ในปัจจุบันนะครับสำคัญมากๆคือเราต้องหาความแตกต่างของเราให้เจอนะครับโดยที่ต้องดูเลยครับว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยจุดเด่นที่เป็นจุดแข็งของเราเนี่ยคืออะไรนะครับเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่มีจุดแข็งที่แตกต่างจากคนอื่นเลยเนี่ยมันก็จะไม่มีความจำเป็นที่ทำไมคนอ่านหรือคนเสพคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยเขาต้องติดตามเรานะครับเพราะว่าเขาก็สามารถไปติดตามคนอื่นได้นะครับโดยตัวอย่างอันนึงฮะถ้ายกตัวอย่างให้พอเห็นภาพมากขึ้นนะครับก็คือสื่อใหญ่ออนไลน์ใหญ่ๆเลยนะครับอย่าง The Standard นะฮะ เอกลักษณ์ของเขาจุดเด่นของเขานะครับที่เราจะเห็นเลยแล้วก็ทำให้ The Standard เนี่ยถึงแม้ว่าเพิ่งเปิดตัวมาแค่สองปีกว่านะครับแต่ว่ากลายเป็นสื่อออนไลน์ชั้นนำอันดับต้นๆของไทยเลยทีเดียวนะครับ โดย The Standard ครับก็หาจุดยืนหาความแตกต่างที่ชัดเจนครับอย่างแรกคือในเรื่องของความเร็วนะฮะไม่ว่าจะมีข่าวอะไรต่างๆ The Standard ค่อนข้างเร็วมากๆนะครับและอย่างนึงเนี่ยถ้าสมมติว่าเราเห็นคอนเทนต์ต่างๆที่เขานำเสนอมานะครับมันจะมีรูปรูปแบบของลักษณะคอนเทนต์ที่แตกต่างจากสื่อเจ้าอื่นๆอยู่เหมือนกันนะครับโดยคอนเทนต์ของ The Standard เนี่ยจะเป็นคอนเทนต์ในลักษณะของ self improving content นะครับเราจะเห็นได้ชัดเจนมากๆนะครับจากพอดแคสต์นั่นเองนะครับดังนั้นนะฮะถ้าใครทำสื่ออยู่โจทย์แรกเลยครับตอนนี้ที่เราต้องกลับไปถามตัวเองนะครับว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยจุดเด่นของเราคืออะไรนะครับแล้วเราจะทำให้แตกต่างจากคนอื่นยังไงนั่นเองครับ และสิ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับอนาคตของ Online Media ในไทยอย่างที่สองนะครับก็คือปัจจุบันนี้นะครับ Original Content เนี่ยกลายเป็นสิ่งที่สื่อเนี่ยควรจะทำกันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ถ้าพูดถึง Original Content นะครับหลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจว่าเฮ้ยคำนี้มันหมายความว่าอะไรนะครับลองให้เห็นภาพกันง่ายๆนะฮะปกติแล้วเนี่ยถ้าเราลองติดตามสำนักข่าวหรือว่าสื่อต่างๆนะครับสื่อส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะเน้นการนำข่าวสารนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเมืองไทยเมืองนอกแล้วแต่นะฮะว่าคอนเทนต์ของเขาเนี่ยโฟกัสในเรื่องอะไรนะครับเขาจะเอาข่าวสารเหล่านี้แหละครับมานำเสนอนะครับในรูปแบบของตนเองนะครับโดยใส่เอกลักษณ์ความเป็นตัวเองเข้าไปนะครับแล้วก็นำเสนอในรูปแบบที่ตัวเองถนัดนะครับแต่ว่ามันจะมีอีกคอนเทนต์ประเภทหนึ่งฮะที่เนี่ยที่ผมบอกว่า Original Content นี่แหละมันคือคอนเทนต์ที่สื่อต่างๆนะครับเขาผลิตขึ้นมาเองนะครับโดยที่ไม่ได้อิงข่าวสารอะไรต่างๆของคนอื่นนะฮะแต่ว่าสร้างสรรค์คอนเทนต์ต่างๆขึ้นมาเองด้วยไอเดียของตัวเองนะครับมันก็เลยกลายเป็นคำว่า Original Content นะครับเพราะว่ามันเป็นสื่อเป็นการสร้างสรรค์คอนเทนต์ที่เป็น Original จากสื่อนั้นๆนั่นเองนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ฮะเราก็จะเริ่มเห็นมากขึ้นนะฮะว่ามีสื่อออนไลน์หลายๆเจ้าเหมือนกันนะครับที่เริ่มผลิต Original Content ขึ้นมาเยอะมากขึ้นแล้วนะครับซึ่งตัวอย่างหนึ่งนะฮะเพื่อให้เห็นภาพเลยแล้วก็เป็นหนึ่งใน speaker ที่พูดใน session นี้ด้วยนะครับก็คืออย่าง Mango Zero นะครับถ้าใครได้ติดตาม Mango Zero ครับช่วงหลังๆนี้เราจะเห็น Original Content อันนึงที่น่าสนใจแล้วก็น่าจะถูกใจ เหล่าโอตะหลายๆคนมากๆนะครับเพราะว่าเป็น Original Content ที่ Mango Zero เนี่ยร่วมมือกับทาง บี เอ็น เค สี่สิบแปด นะครับในการทำเป็นเหมือนรายการหนึ่งขึ้นมานะครับและรายการนั้นเนี่ยก็มีเสน่ห์มีความน่าสนใจมากๆเพราะว่าเป็นรายการที่สามารถให้คนเราเนี่ยมี interactive กับช่วงที่รายการเขาไลฟ์อยู่สดๆได้ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นคอนเทนต์ Original อันหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับซึ่งในอนาคตนี้นะฮะในปีหน้านะครับสิ่งนี้แหละมันจะเกิดขึ้นเยอะมากขึ้นเรื่อยๆครับเพราะว่าการแข่งขันของสื่อต่างๆเนี่ยก็จะยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆแต่ละคนก็ต้องพยายามหาคอนเทนต์หาวิธีการต่างๆให้ดึงดูดให้คนเนี่ยสนใจสื่อตัวเองไว้นะครับดังนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องนึงที่น่าสนุกเหมือนกันนะครับว่าเดี๋ยวในอนาคตเราจะได้เห็น Original Content จากสื่อต่างๆเยอะแยะมากมายเพิ่มเติมแน่นอนครับ และเรื่องที่น่าสนใจอย่างที่สามนะครับก็คือปัจจุบันนี้นะฮะ Data นะครับหรือว่าข้อมูลเนี่ยกลายเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับสื่อแล้วนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น Content Creator เป็นนักโฆษณานักการตลาดหรือแม้แต่กระทั่งสื่อเนี่ยเราได้ยินคำนี้มาเยอะครับว่า Data เนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับแต่ว่าหลายคนนะฮะรวมถึงสื่อเนี่ยผมเชื่อว่าเราเนี่ยน่าจะมองว่าโอเคเราเข้าใจแหละว่ามันสำคัญแต่ว่ามันก็น่าจะเป็นเรื่องไกลตัวอยู่นะครับเพราะว่าอย่างสื่อเองนะฮะหลายๆคนรวมถึงตัวผมเองนะครับแต่ก่อนเนี่ยผมก็ให้ความสำคัญกับเนื้อหาของข่าวการนำเสนอสิ่งใหม่ๆนะครับทำยังไงให้คอนเทนต์ของเรามันน่าสนใจนะครับโดยมองข้ามไปฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ย Data หรือข้อมูลที่มันมีอยู่ในโลกนี้นะครับรวมถึงสิ่งที่เรามีเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญอันดับต้นๆเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าเราเข้าใจข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะครับว่าแน่นอนมันจะทำให้เราเนี่ยเข้าใจคนอ่านมากยิ่งขึ้นครับว่าจริงๆแล้วคนอ่านของเราเนี่ยเขาชอบลักษณะคอนเทนต์ประเภทไหนส่วนใหญ่เขาคือใครนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็จะทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะทำคอนเทนต์แบบไหนออกมานะครับแล้วนอกจากการเข้าใจกลุ่มคนที่เป็นคนอ่านของเราจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราเข้าใจในแง่ของ Data ในส่วนต่างๆอื่นๆเนี่ยแน่นอนว่ามันมันก็ support ให้การนำเสนอคอนเทนต์ของเราเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนอีกด้วยนะครับดังนั้นนะฮะต่อไปนี้นะครับอยากให้สื่อทุกคนนะครับหรือว่าแม้แต่กระทั่งคนทำคอนเทนต์นะครับเป็น content creator ต่างๆนะครับหรือแม้แต่นักโฆษณาหรือนักการตลาดนะครับย้ำอีกทีฮะว่า Data เนี่ยยังไงเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับลองทำความเข้าใจลองหามุมมองแล้วก็หยิบจับมันมาใช้ประโยชน์ดูนะครับแล้วรับรองว่าจะสามารถทำการสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ และเรื่องที่น่าสนใจอย่างที่สี่นะครับก็คือในแง่ของการวัดผลของสื่อออนไลน์ในปัจจุบันนี้นะฮะยอด engagement เนี่ยไม่สำคัญเท่า call to action แล้วนั่นเองนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าหากว่าปกติเรานึกถึงสื่อออนไลน์นะครับเราอยู่ในโลกของโซเชียลมีเดียใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram อะไรต่างๆนะครับแล้วก็เว็บไซต์นะฮะเราอยู่ในโลกเหล่านี้เนี่ยส่วนใหญ่ที่เราจะมักจะสนใจเนี่ยก็คือตัวเลขใช่ไหมครับและตัวเลขที่เป็นตัวเลขหนึ่งที่เราเนี่ยมักจะหลงอยู่ไปกับมันเนี่ยก็คือในแง่ของ engagement นะครับไม่ว่าจะเป็นยอดไลค์ยอดแชร์นะครับยอดคนอ่านต่างๆนะครับ traffic ต่างๆที่ปัจจุบันเนี่ยเราให้ความสำคัญกับสิ่งนี้มากนะครับเวลาที่เราเห็นตัวเลขเยอะๆเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยคอนเทนต์นี้เนี่ยประสบความสำเร็จมากๆเลยนะฮะแต่ว่าถ้าในอนาคตนี้นะครับสิ่งที่สื่อเนี่ยควรจะหันมาใส่ใจมากขึ้นครับคือการสร้าง call to action นะครับหรือว่าทำให้เกิดการกระทำบางอย่างนะครับที่ถ้าหากว่าคนอ่านคอนเทนต์ของเราแล้วนะครับจบไปเนี่ยสิ่งที่เขาจะได้รับนะครับสิ่งที่เขาจะทำต่อไปเนี่ยคืออะไรนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย call to action ส่วนหนึ่งโอเคมันอาจจะเป็นสิ่งที่วัดผลได้เหมือนกันนะครับแต่ว่า ในมุมของสื่อเองครับปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าเราสามารถสร้างสรรค์อะไรบางอย่างที่มันทำให้เกิดการกระทำบางอย่างที่มันดีต่อสังคมด้วยจริงๆเนี่ยรับรองเลยว่าเราจะรู้สึกว่าสิ่งที่เรานำเสนอออกไปนะครับมันจะมีคุณค่ามากกว่าแค่ตัวเลข engagement ของเรานั่นเองนะครับดังนั้นนะฮะต่อไปนี้นะครับยอด engagement เนี่ยอาจจะไม่สำคัญเท่า call to action แล้วนั่นเองครับ และเรื่องที่น่าสนใจอย่างที่ห้านะครับก็คือณตอนนี้นะครับถึงแม้ว่าสื่อออนไลน์นะครับชื่อมันจะบอกว่าเป็นสื่อออนไลน์นะครับอยู่ในโลกออนไลน์แต่ว่าจริงๆแล้วครับตอนนี้เนี่ยอยู่ในโลกออนไลน์อย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่ได้ต่อไปแล้วนะครับเพราะว่าปัจจุบันนะครับสื่อออนไลน์ที่บอกว่ามันเยอะแยะมากมายใช่ไหมครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยที่คนเรานะครับพฤติกรรมคนเราที่เปลี่ยนไปโอเคจากสมัยก่อนเราอาจจะมีกิจกรรมทำสิ่งต่างๆเยอะแยะมากมายใช่ไหมฮะพออยู่ในโลกที่มีโซเชียลมีเดียโอเคเราก็เริ่มมาใส่ใจในการเสพคอนเทนต์ต่างๆในโลกออนไลน์มากขึ้นแต่ว่าตอนนี้เนี่ยโลกออนไลน์มันไม่ใช่เรื่องที่น่าตื่นเต้นอะไรอีกต่อไปแล้วนะครับดังนั้นสิ่งที่คนต้องการเนี่ยครับมันคือประสบการณ์ครับดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสื่อออนไลน์อะไรต่างๆนะครับสิ่งที่ควรจะหันมาโฟกัสมากขึ้นนะครับก็คือการสร้างประสบการณ์ซึ่งอาจจะนอกเหนือจากในโลกออนไลน์ก็ได้นะครับอย่างอย่างหนึ่งที่นิยมมากๆนะครับที่สื่อออนไลน์ปัจจุบันรวมทั้งในไทยเนี่ยนิยมกันทำมากๆเลยก็คือการจัดอีเวนต์นะครับแต่ว่าแน่นอนว่ามันก็ยังมีตัวอย่างอื่นๆเยอะมากมายครับเพียงแค่ถ้าสมมุติว่าเราหาไอเดียหาโอกาสแล้วก็รู้ชัดเจนนะฮะว่ากลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยเขาต้องการอะไรนะครับเราก็จะสามารถสร้างกิจกรรมสร้างประสบการณ์ที่มันไม่ได้อยู่แค่ออนไลน์เพียงอย่างเดียวได้นั่นเองนะครับตัวอย่างหนึ่งฮะก็คืออย่างงานนี้เลยนะครับก็คือ Rainmaker เนี่ยเขาก็ได้มีการจัดทำสื่อในออนไลน์ต่างๆเยอะแยะมากมายใช่ไหมครับแต่ว่าการจัดอีเวนต์ iCreator Conference ขึ้นมาเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นการสร้างประสบการณ์ที่แปลกใหม่อย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับแล้วก็ support ทำให้คอนเทนต์ต่างๆนะครับทำให้ตัวตนของ Rainmaker เนี่ยชัดเจนมากกว่าเดิมด้วยนะครับดังนั้นก็ลองให้การบ้านตัวเองกันดูเหมือนกันนะครับว่าถ้าสมมติว่าเราจะสร้างประสบการณ์อะไรนอกจากโลกออนไลน์เนี่ยเราจะทำอะไรได้บ้างนั่นเองครับ และประเด็นสุดท้ายนะครับคือปัจจุบันนี้นะฮะเราอยู่ในโลกที่เปลี่ยนแปลงไปเร็วมากๆนะครับถ้าสมมุติว่าเราอยากจะเป็นสื่อออนไลน์ที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็นำเสนอสิ่งใหม่ๆสิ่งที่ตอบโจทย์ผู้บริโภคตอบโจทย์ผู้อ่านของเราจริงๆตลอดเวลาเนี่ยแน่นอนนะครับเราต้องมีการปรับตัวนะครับเราต้องตามโลกให้ทันนะครับเพราะว่าสมัยนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราถามนะฮะว่าเฮ้ยห้าปีข้างหน้าเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับบอกเลยว่าคงตอบกันแทบไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าให้พูดถึงหนึ่งปีข้างหน้าเนี่ยเอาจริงยังยากเลยนะครับดังนั้นเนี่ยสื่อออนไลน์นะฮะเราต้องปรับตัวกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะครับแล้วก็อย่างถ้าสมมติว่ามันมีโอกาสอะไรใหม่ๆมานะครับเราก็ต้องดูว่าถ้ามันเหมาะสมนะครับอย่างสมมติปีนี้เนี่ยเป็นปีที่พอดแคสต์มาแรงมากๆนะครับเราก็จะเห็นเลยว่าก็มีสื่อออนไลน์หลายๆเจ้านะครับเริ่มปรับตัวแล้วนะครับตัวอย่างเช่น Ad Addict นะฮะที่ทุกคนกำลังฟังอยู่นะตอนนี้เช่นกันนะครับไม่ค่อยขายของเลยนะฮะแล้วก็สื่ออื่นๆก็มีเยอะแยะมากมายครับแต่ว่าเราก็ลองดูนะครับว่าเพราะว่า บางสื่ออาจจะไม่เหมาะก็ได้นะครับก็ไม่ใช่ว่าอะไรมาแล้วก็จะทำทุกอย่างนะครับแต่ว่าควรจะเลือกสิ่งที่เหมาะสมกับเรานั่นเองแล้วก็เหมาะสมกับคนที่เป็น target ของเราด้วยนะครับดังนั้นนะฮะสื่อออนไลน์จะหยุดนิ่งไม่ได้ครับต้องปรับตัวแล้วก็พร้อมเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานั่นเองครับ และนี่คือทั้งหมดของ หก ประเด็นน่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องอนาคตของ Online Media จากงาน iCreator Conference สองพันสิบเก้า นั่นเองครับ ก่อนจะจากกันไปนะฮะเดี๋ยวทบทวนสั้นๆแล้วกันนะครับว่า หก ประเด็นที่วันนี้เรามาสรุปให้เพื่อนๆฟังกันเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ อย่างแรกครับก็คือณตอนนี้นะครับสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับสื่อออนไลน์นะครับคือการหาจุดแข็งและก็ความแตกต่างของตนเองนั่นเองนะครับ ส่วนประเด็นที่สองนะครับก็คือ Original Content นะฮะหรือว่าสื่อการสื่อสารการทำคอนเทนต์ต่างๆที่มันเกิดจากสื่อนั้นๆจริงๆนะครับไอเดียมันเริ่มต้นจากสื่อนั้นๆจริงๆเนี่ยจะกลายเป็นสิ่งที่สื่อเนี่ยควรทำมากขึ้นนั่นเอง นะครับ ส่วนอย่างที่สามนะครับก็คือ Data ครับจากเรื่องที่เราอาจจะมองเป็นเรื่องไกลตัวนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ย Data กลายเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับสื่อแล้วนะครับ และเรื่องที่สี่นะครับในการวัดผลนะฮะยอด engagement เนี่ยไม่ว่าจะเป็น like comment share อะไรต่างๆเนี่ยอาจจะไม่สำคัญเท่า call to action ที่เราสามารถทำให้คนที่อ่านหรือคนที่เสพคอนเทนต์เราไปเนี่ยเกิดการกระทำบางอย่างที่มันดีแล้วก็ตอบโจทย์สิ่งที่เราจะต้องการสื่อสารนั่นเองนะครับ และอย่างที่ห้านะครับตอนนี้เนี่ยสื่อออนไลน์ถึงแม้ว่าจะชื่อว่าออนไลน์แต่ว่าการอยู่ในโลกออนไลน์เพียงอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอแล้วนะครับควรต้องสร้างประสบการณ์อื่นๆด้วย และสุดท้ายนะครับก็คือตอนนี้เนี่ยโลกเราเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาครับสื่อที่จะมีคุณภาพจริงๆนะครับก็คือสื่อที่ต้องเข้าใจโลกนะครับแล้วก็ปรับตัวเปลี่ยนแปลงไปกับสิ่งต่างๆที่มันมันเกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ลองดูครับว่าโอกาสบางทีมันอาจจะเหมาะสมสำหรับเราแต่ว่าไม่ใช่ทุกโอกาสนะครับที่เราจำเป็นจะต้องเข้าไปเหมือนกันนะครับ และนี่คือทั้งหมดของ Ad Addict Podcast ตอนที่ สามสิบหก ในวันนี้นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเพื่อนๆฟังแล้วเนี่ย เฮ้ย รู้สึกว่าในอนาคตฉันอยากจะติดตามเราไปอีกนะครับ ว่าเวลาที่มันมีอีเวนต์อะไรต่างๆเกิดขึ้นเนี่ย มันมีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของแบบโฆษณาธุรกิจการตลาดอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็สามารถติดตามมันได้นะครับ ในช่องทางที่ทุกคนกำลังฟังอยู่นะตอนนี้นะครับ แล้วก็แนะนำนะฮะว่าถ้าสมมติว่ามีเรื่องอะไรที่อยากให้เราเนี่ยมาอัปเดตนะครับ หรือว่ามาเจาะลึกหรือว่ามีคำแนะนำอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถบอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ถ้าง่ายสุดเนี่ยก็คือทางช่องทาง Facebook ของ Ad Addict นั่นเองนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ฮะ ไว้เจอกันตอนหน้าครับ สวัสดีครับ
Thank you for listening at Addict Podcast.